ที่บ้านมีเตาแก๊สไหม
มีมีแบบว่ามีแต่มีแต่ถังอ่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีตัวนี้
ไอ้นี่มันเป็นถังปิกนิก
จ้ะ
หนูเอาให้แต่หนูให้แม่ก็แล้วกันเอาไปเลยเอาเผื่อใช้ได้เตาแก๊สนั่นเอายกออกไปเลยชาตรี
ครับ
ไม่เป็นไร เอาไปเลยมันเผื่อมันใช้ได้
หรือก้มก้มมาทางนี้
ตั้งแต่ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่า ไม่ค่อยชอบเสียงมันดังมันฟู่ฟู่มันดัง
มันเป็นปิกนิกอะนะ
พวกกระดาษเก็บทิ้ง
อ่าถังแก๊สนี่แม่ใช้ไหมนะหนูก็ให้นั่นน่ะตรงชาตรีนั่นน่ะ
จ้ะ
นั่นน่ะชาตรี
นะครับ
นี่เด้หัวจุกนี่ข้างหน้าเจ้านี่
เนี่ยเนี่ยหัวแก๊สตรงหัวหนูนั่นน่ะ
ข้างหน้านี่อันสูงนี่
เออนั่นแหละเอาไปเลยเนี่ย
มีสายป่าน
เวลานั้นก็ไม่เวลานั้นก็มีถังแก๊สเอาสายต่อขึ้นมามันก็โอเคแล้ว
ทางแก๊สมีอยู่บ้านนะ
เออแต่สายหนูไม่มีหนูให้เขาไปแล้วไอ้นั้นน่ะ ไอ้นี่ก็เวลานั้นแม่ก็
ตอน
ก็ใช้ได้เนี่ย
ค่ะ
เอาไปเลย
ยังดีอยู่
ยังดีอยู่แต่ว่าหนูว่าซื้อเอาเอาแบบตัวเตี้ยๆมาหนูใช้หัวแบบฟู่ๆอ่ะ
เออ โอ
หัว้แรงๆที่เขาใช้ที่ร้านอาหารอย่างนั้นอ่ะ
เออเออ
ไอ้นี่มันก็แรงอยู่
อืม
แม่ก็ไปดูก็แล้วกันถ้ามันใช้ได้แม่ก็ใช้ถ้าใช้ไม่ได้ก็จะเอาไปวางสิ่งของอะไรก็ประยุกต์ใช้เอา
เดี๋ยวเอาล้อมาใส่เอาอันมาเอาขวดด้วย
เออถุงเอาขวดนะแม่ในถังอะถุงเยอะในห้องหนูก็ยังมีอีกเยอะเลยถุงอะไอ้ขวดอะ
จ้า จ้า
แม่เอาถุงมาใส่ แต่นั้นก็เอาทิ้งไปเลยนะแม่มันขาดแล้วมั้งเสื้อกันฝนน่ะมันยังใช้ได้ป่ะไม่รู้ มันขาดตรงไหนไม่รู้ตอนนั้นหนูเอามาคลุมปูนไง
ขาดหรือเปล่า
ว่ามันขาดตรงคอเฉยแต่ว่ามันใช้ได้มั้ง
โอ้
มันกันได้นะ
ได้ได้จะไปซักให้ซาตีน
ได้ได้ได้แม่
นี่เสื้อกันฝนนี่ไปใส่เบ็ดกันคืน
ได้มันขาดแค่ตรงไอ้หัวต่อเฉยๆนั่นแหละ
เออนี่มันขาดคอนี่
หนูเอามาคลุมปูนไงตอนนั้นน่ะมันไม่มีอะไรคลุมกลางคืนเนี่ย
อันนี้มันใส่ได้แขนมันยังดีอยู่
จริงๆหนูก็ใช้อยู่อะแหละแม่เอาไปล้างให้มันเอี่ยมแค่นั้นเอง
เออเดี๋ยวจะไป
จ้ะ
ซัก ซักให้ชาตรีมันแกไปหากินตอนกลางคืนนะ
ชาตรีดันไอ้นั่นมาให้พี่หน่อยเนอะไอ้ตัวโต๊ะอันนี้นะเนาะ โต๊ะอันนี้เอา ดันให้มันเอาไว้ตรงไหนดีเนาะ
นี่ไม่อันนี้
ถ้าหนูไม่ลืมเวลาไปตลาดจะดูซื้อเสื้อกันฝนมาให้ใหม่ แต่ถ้าไม่ลืมนะเพราะว่าหนูเป็นคนขี้ลืมค่ะแม่
โอ้ยขอบคุณค่ะได้หมดทุกอย่าง ยอดเตา
เอากระเบื้องเข้าในครับ
กระเบื้องเอาเอาแอบแอบอ่าแอบแอบไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยชาตรี
มันจะอยู่ด้านเดียวกันนะ
อืมเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะตรงริมเพราะว่าตรงนี้เป็นช่องว่างอยู่แล้วไงเนาะ
นี่คู่
ครับ
อันนี้คู่มันไปไหนมันยังดีอยู่
คู่มันมีหนูก็ยังใส่อยู่แต่แม่เอาไปได้ก็เอาไปดิ
ถ้ามันไม่มีคู่เลย
มันมีอยู่เนี่ยอยู่ตรงบันไดเนี่ยแม่ หนูก็ใช้อยู่มันมันดีนี่แหละแต่ว่าแม่ไปดูเอา ตรงบันไดนะแม่
โอ้ ใช่ไหม ใช่อยู่ก็ยังใช่อยู่ก็เอาไว้สุดท้ายสิ
ไม่เอาแม่อืม อันนั้นเอามาแอบไว้ถังไอ้ไว้เสาตรงกลางนี่ก็ได้เนี่ย ตรงตะกร้าเนี่ย
เดี๋ยวเอาไว้แต่นี้เลย
อืมค่อยๆเอากระเบื้องไว้ เอาเอาคว่ำหรือเอาหงายดีอะเอาหงายโชว์อย่างนี้เลยเหรอก็ได้อย่างนี้ก็ได้
ครับ แล้วก็
ไอตัวโต๊ะญี่ปุ่นนะเดี๋ยวหนูเอาไว้ริมๆก็ได้เผื่อพี่จะหยิบใช้ชั่วคราวก่อนแต่ว่า
ครับ
เออจะว่าไปเอาไปใช้ดิ
นะครับ
แต่ว่าแดดมันถูกฝนนะมันถูกฝนแต่มันยังใช้ได้แหละ มันถูกฝนแล้วมันอาจจะนั่นหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาไปใช้แก้ขัดอะไรก็ได้นะโต๊ะญี่ปุ่นที่หนูเอามานั่นน่ะชาตรี
ครับ
ข้างหลังหนูน่ะเอาไปเลย
อันนี้ครับ
เออ ที่จริงมันดีนะแต่ได้ตอนไม่อยู่ฝนมันสาดมันแรงไง
ครับมันสวยนะเนาะ
ใช่
ขอบคุณครับ
ตัวเลขมันเขียน
แต่มันยังใช้ได้มันยังใช้ได้
ขอบคุณครับ
ทุกอย่างนะว่ามันเก๋เอาเลย
อ๋อเหรอ
ถ้าพี่ไม่ลืมนะเวลาไปตลาดเดี๋ยวพี่จะดูซื้อโต๊ะญี่ปุ่นตัวเล็กๆมาให้อีกสักตัวหนึ่งเผื่อที่ว่าจะได้ไว้ให้ลูกสาวนั่งทำการบ้านและอ่านหนังสือ
มาเก็บของทำไมได้ของเยอะจัง
<laughs>
อืม เรื่อง
เดี๋ยวพี่รบกวนชาตรียกอิฐบล็อกตรงตรงประตูรั้วมาไว้ตรงนี้หน่อยนะมีไม่กี่ก้อนเลย
ประตูรั้ว
เนี่ยเนี่ยอิฐบล็อกตรงด้านหน้าเนี่ย
ครับ
เอามาเรียงไว้ตรงนี้
ครับ เรียกไว้เดียวกันนะ
ใช่
ครับ นะจะกดละ
นี่นี่
ตัวหนอนนั่นแหละ
นี่ นี่ตัวนั้นเลย
เออเนี่ยตรงตรงปูนเนี่ยตรงเนี้ย
นั่นเราตัวนั้นก็ได้นั่น ตัวนั้นก็ได้
เออ เอาตัวหนอนมากั้นไม่ให้มันไหลลงมา
ตัวนั้นไม่รู้
รักใช่ไหม
อะไรยังไม่ถึงเลยนะ
นี่เออเอานี้ขึ้นไปด้วย เอานี้ขึ้นไปบน นี่
ได้นะ
โอ้ในนี้เราจะกวาดออกมาได้ยังไงเนี่ยต้องเอาไม้กวาดกวาดก่อน กวาดไอ้ผงใหญ่ๆออกมา อุ้ยแม่เอาไข่นี่ไปทิ้งเลยแม่ไข่อะไรไม่รู้เนี่ยไม่รู้ว่างูหรืออะไร
ไข่จิ้งจกนั่นแหละ
ไม่ใช่อะจิ้งจกลูกเล็กโอ้โหไข่จิ้งจกนี่เป็นจิ้งจกยักษ์แล้ว
อ่าตัวอ่าจิ้ง
จิ้งเหลน
เออตัวมันใหญ่ๆนะ
เราต้องยกนี้ใช่ไหมต้องยกตรงนี้หมูก่อนนะ เออเอาไว้
แล้ว
ที่กลัวไม่รู้ เรืออะไรกวาดมาเลย
คางคกเข้าไปแล้ว หลบกันนะ ไม่รู้อะไรจริง
คีโกะไทชิโกะ ไทชิโกะ
เนี่ยแม่ยกนี่มาจิ้งจก
จ้าจ้า
ถังขวด
น่ะมาแล้ว ไอ้ตัวเล็กมันมาแล้ว ก็เปิดประตูเข้ามาดิ
เออไหลไปโน่นแหละ ไหลไหลเออนิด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 พอแล้ว
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีจ้าลูก
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวลานั้นหนูตัดผมใครตัดให้เสียตังค์ป่ะ อ๋อ
อ่าป้าเขาตัดให้
อ๋อ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ให้ประลอมตัดให้ก็ได้
ตัดเล็บได้
ป้าลองบอกว่าป้าลอง ช่างตัดผม
ขวดน้ำนี่ใหม่นะ
เอาแอบแอบ เอาแอบไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ชาตรีเอาไว้เรียงเนี่ย
อะไร
เอาไว้ข้างล่างเอาข้างล่างปูนนะไม่ต้องไว้บนโอ้ยปวดจิ้งจกจังเลยว่ะที่เนี่ย
เอาไว้ตรงไหนครับล่างเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไว้ตรงใกล้ๆพวกมันนี่แหละ
นี่นี่มองนี่
เดี๋ยวนะ
เอาไว้ใกล้ๆกัน
นี่เอาขึ้นข้างบน
เออ นี่แอบแอบไปตรงนี้ก็ได้ชาตรี
อืม
แอบไปตรงเนี้ยเอาแอบไปตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปตรงนี้ อันนี้อะไร
อะไรอะพูดอะไรอะมันพูดว่าตัวอะไรมาอีก
โอ้
ก่อนปะ ถึงบ่ ก้อนอิฐอันอะไรอันหนอนเหรอ
หืม
หนอนอันนั้นเหรออิฐเหรอ
อ๋อตัวหนอนน่ะเหรอ
หนอน
ทำไมอะอ๋อโน่นอิฐบล็อกตรงโน้นโน่นชาตรีตรง ตรงโน้นน่ะยกมาไว้ให้มันอยู่พวกเดียวกัน ถุงเก็บขวดไปไหนแล้วล่ะ
ไงยกเข้าไปไว้แล้ว
อ๋อเอาไว้ในร่มอ๋อ
จ้าจ้าเดี๋ยว
อ๋อไม่พ้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเอา
ไม่พ้นเลยนะอะไรนะ
ฮะ
ฝนถ้าฝนตกอ่ะ
เออกลัวฝนตกแหละ
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะแม่เนี่ย ถ้าตรงเนี้ยเนี่ยมันก็เออสาดถึงว่าไว้ได้ เอาแอบไปตรงนี้ก็ได้ฝนฝนมันจะสาดเตาคงเตาแก๊สนั่นแหละ
แอปเอาไว้ตรง ด้านล่าง
เอามาไว้ตรงเนี่ยตรงเนี่ยมามาได้บันไดนี่ก็ได้
มันไม่เกะกะเลย
จะมาเกะกะอะไรก็มันไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวชาตรีก็มาเอาไปพรุ่งนี้ใช่ไหม
ที่เอาไว้ตรงนี้ก่อน
ฝนมันจะสาดถ้าฝนฝนตกอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เขา
เนี่ยเอามาแอบไปตรงนี้ฝนจะได้ไม่เปียก
ไม่เกะกะแล้ว
ไม่เกะกะไม่ได้ทำอะไร
กลัวเกะกะ โอ้ หนักอยู่เนาะ หนักอยู่หนักอยู่ได้หลายโลอยู่
นี่ก็มีนะแม่เหล็กเนี่ยเอา
ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยน
หืมเอาเอามาเอาไว้รวมกันเลยเอามาไว้ด้วยกันเลยแอบแอบมาเนี่ยขวดเขิดหนูเนี่ยเอาไว้ด้วยกันเลย
ขวด
นั่นแหละทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ว่าจะเอานั่นน่ะ
เอาไว้นี่มันก็เหมาะแล้วนะ
ฮะ
มันไม่กลัวมัน
มันไม่ได้เกะกะอะไร
เกะกะหน้าบ้าน
มันไม่ได้มีเกะกะอะไรแต่ถังนั่นเดี๋ยวมาเอาคืนได้ไหม
ตั้งไว้นี่ละตั้งไว้นี่ละมันไป เราไม่ได้เที่ยวทางนี้เราออกไปเที่ยว
ไม่ได้ทำอะไรตั้งไว้เลย
อันใดที่เอาไปแล้วก็ร่วมกันไว้ ไม่ห่วง
นั่นแหละอะไรที่จะเอาไปเอามารวมกันไว้
โอ้ยยุงมันมาแล้ว สวัสดีเอาสวัสดีเอา
สุดกัน
สวัสดีก็สวัสดีเอาดิ
ขอบคุณครับ ครับ
อืม
นี่เนี่ยเสียดายถ้าไม่เปียกฝนก็ยังดีเลยเนี่ยโตมันก็ยังดีอยู่อะ
มันมีเลย อืม
ครับ
ฝนสาดตอนที่พี่ไปพิโลกนะ ฝนมันตกแรงด้วยอะช่วงวันสองวันน่ะตอนนั้นน่ะ แต่ก็ยังพอใช้ได้
เออเป็นหูเป็นตาแล้ว
ใช่ ไอ้นั้นถุงอะไรแม่ห้อยอยู่จะลืมนะเนี่ย
เออถุงกับข้าวเนี่ย
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
อืม น้ำแข็งหมดยังอ่ะ
เป็นไรหมู
อ๋อ
ละ ไม่มี
เอี่ยมโล่งแล้ว สบายแล้ว
อืม เอามาเที่ยวไปกินข้าวไปกินข้างทาง
หืม
ไปกินข้างทาง
กินได้ไหน
กินมันใส่บ่ได้
กินทางข้าง
เออไปทิมใช้ก็ได้บางได้หกหก
การสีอะไร
มันสังกะสี
ทีนั้นฝากเอาไปทิ้งด้วยเพราะว่าพี่ไม่รู้จะไปทิ้ง
อ๋อ
ถ้าสังกะสีถ้ามันขายได้ก็พับใส่กระสอบ
ไหน เออถ้ามันขายได้เนี่ยพับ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 ไป
เออพับใส่กระสอบดีๆ
ถ้ามันไม่นั่นก็ฝากทิ้งขยะให้ด้วย
พับใส่กระสอบเล็กแม่ก็ได้เท่านั้นมันขายได้ฉัน
เพราะว่าเวลานั้นหนูถ้าเผาหนูก็เผาได้แต่ถ้าไอ้ที่มันเผาไม่ได้ไม่รู้จะเอาไปยังไงไง
เขาไม่ได้
พับม้วนเลยเนี่ย พับ หรือยังไง หรือว่าจะเอาไว้พรุ่งนี้เอารถอะไรมาเอาใคร
มันขายได้ไหม
ขายได้ไหมแม่
ได้
เหรอ
สังกะสี
เออ โอ้ยดีเลย ยุงเริ่มมาแล้วเดินมากันเหรอ อ๋อเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปส่ง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรสองคน
ไม่เป็นไรครับ
ไปได้เดี๋ยวแป๊บเดียวพอ
เดี๋ยวมัน สองคนเดี๋ยวมันยากจะไปไปไม่ได้
อืม
มาเธอเอาถุงกับข้าวเลย
โชคดีที่ไม่ต้องไปมัวหากับข้าว แต่ไม่งั้นจะอยู่ไม่ได้นะ
เดี๋ยวไปนี่ถ้าเขาไม่ไม่ได้อุ่นข้าวก็จะไปอุ่นข้าวก่อน
เดี๋ยววันหลังถ้ามีอะไรเราจะบอกให้มาช่วย
เอาไว้นี่ก่อนเด้อ เอาไว้นี่ก่อนเด้อ
จ้าจ้า
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลย
ถ้ามีงานเรียกเลยนะ
ฮะ
กลับก่อนกลับก่อน
ทำแล้ว
ขอบคุณครับ
จ้ากลับก่อนจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณที่ค่ะจ้ามา
ขอบคุณมากครับ
จ้า
ใช่ไม่มีข้าวก็ซื้อกินแล้วมัน
อ๋อเหรอ
เออมันไม่ได้ทำมาหา
ซื้อทุกอย่างนะครับไม่ได้ซื้อแต่ข้าว
เออ วันหลังรอผักให้โตก่อนนะ แต่มันจะเป็นหรือเปล่านี่แหละ
เดี๋ยวผมมาเอามะละกอ
ได้เลยจองไว้เลย เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยปรับอีกทีหนึ่ง มองมาก็ดูโล่งอีกนิดนึง ตอนนี้ก็กว้างแล้วนะคะ